สวัสดีครับมาพบกับรายการ สบายสบายยูฮูนะครับ ซึ่งกับผมชื่อนายอายีซียูโซ จะมานำเสนอเกี่ยวกับ แหล่งท่องเที่ยว ซึ่งกับผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวหาดนราทัศน์ของจังหวัดนราธิวาสนะครับ ก็เป็น จุดเด่น และที่สำคัญ ของจังหวัดนราธิวาสนะครับ ซึ่งที่ผมยืนอยู่นะครับ ก็ แต่ก่อนเป็น ก้อนหิน ก้อนใหญ่ๆ ก้อนหินก้อนใหญ่ๆเหมือนกับฝั่งนู้นนะครับ ก็เหมือนกับฝั่งนี้นะครับ แต่ก่อนที่นี่นะครับ และก็เรือที่ มากำลังจะเข้ามานะครับ ก็คือเรือของชาวประมง นะครับ ซึ่งแม่น้ำนี้ก็คือ เป็นของชาวประมง ของชาวประมงเข้าออก จาก หาปลาหา ปลาหมึก ก็คือเส้นทางนี้นะครับ และก็เรือ ที่มองเห็นอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็เป็นเรือของ ชาวสิงคโปร์ ชาวของสิงคโปร์มา ซื้อทรายที่ ประเทศไทยของเรานะครับ ซึ่งตกอยู่ในของจังหวัดนราธิวาสนะครับ ตกอยู่ในของจังหวัดนราธิวาสนะครับ ก็ แต่ก็จุดที่ผม ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ก่อนก็เป็นก้อนหินเหมือนฝั่งนู้นเมื่อกี้นะครับ ก็ นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมาเท่าไหร่แต่ทีนี้ เขาสร้างสะพานมาที่นี่ก็ นักท่องเที่ยวส่วนมากก็จะมาเที่ยวที่นี่ เพราะว่าที่นี่ก็เป็น สถานที่ ก็เป็นสถานที่หรือสะพานนะครับ ที่เป็นที่สวยงามมากเลยนะครับ ที่นี่ มาชมก่อนนะครับ ส่วนมากนักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยวที่นี่มาถ่ายภาพถ่ายรูป ที่นี่เลยครับ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็น ฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นร้านอาหาร ร้านของกินอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าใครมาที่นี่ก็มาเที่ยวได้หากินอะไร นี่ได้นะครับ ซึ่งในร้านก็มีของกินเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส้มตำ ร้านอาหาร ลูกชิ้นไอติมก็มีหมดนะครับ ที่หาดนราธิวาสนะครับ ก็คือหาดนราทัศน์นะครับ ซึ่ง หาดนราทัศน์ก็เป็นที่ที่สวยงามมากนะครับ เป็นจุดเด่นของจังหวัดนราธิวาส หาดทรายขาวก็ ขาวเหมือนกับทิชชู่เลยนะครับ นุ่มเหมือนกับทิชชู่ แล้วก็น้ำทะเล แล้วก็น้ำทะเล สดชื่น สดชื่นแจ่มใส มาชมก่อนนะครับ
Tak ya di pihak kita. Ini semua. Ini semua. Tengok ni tak ni tak ni.
ทั่วเลย ทั่วเลย
Kecil dia.
ปัดแล้ว ก็ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ ที่จะมาเที่ยวที่นี่ ก็คือหาดนราทัศน์ของจังหวัดนราธิวาสนะครับ ก็มาชมได้เลยนะครับณที่นี่ณวันนี้ หรือตอนไหนก็ได้นะครับ ถ้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็มาเที่ยวได้เลยนะครับ ก็กับผมก็ขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ผมขอจบรายการสบายสบายยูฮูนะครับ สวัสดีครับ